คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้เหยี่ยวข่าวเจ็ดสีนะครับไปสำรวจเหมืองทองคำนะครับที่จังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นเหมืองทองคำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกทีนะครับไปสะท้อนความรู้สึกของชาวบ้านที่เขาเชื่อว่าเขาได้รับผลกระทบจากเหมืองทองคำแห่งนี้ครับ
ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณบัวบูชาปุณณนันท์ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับนี่คือสนามข่าวเสาร์อาทิตย์เวลาใหม่ตีห้า
สวัสดีค่ะ
เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับคุณสจีวงศ์อภัยครับคุณเจษฎาอุปนิและผมเหยี่ยวเบิร์ตณัฐพงษ์มูฮัมหมัดครับ
ค่ะ
ส่วนล่ามภาษามือคุณสศิธรทรัพย์วัฒนไพศาลนะครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม ฮะ
นะคะอยู่กับเราสี่คนค่ะคุณณภัสกรคุณณัฐพงศ์ดิฉันสจีนะคะส่วนล่ามภาษามือวันนี้คุณวรรณรัตน์พวงมาลัยค่ะ
ครับ
แล้วก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้วันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้ชมอยู่กับเราสี่คนนะคะคุณณภัสกรเสรีโรจนศิริ
ค่ะ
คุณเจษฎาอุปนิดิฉันสจีวงศ์อภัยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมอยู่กับเรา สี่ คนนะคะ คุณนิชรีพัฒน์ทอง
ค่ะ
คุณเจษฎาอุปนิ ดิฉันสจีวงศ์อำไพค่ะ ส่วนล่ามสามมือวันนี้นะคะ คุณวรรณรัตน์พวงมาลัยค่ะ
ทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ข่าวเข้มเต็มอิ่มครบรถสนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้วันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอยู่กับคุณภัสกรศรีรีโรจนศิริคุณนิชรีพัฒน์ทองผมเจษฎาอุปนิส่วนล่ามภาษามือคุณวรรณรัตน์พวงมาลัยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้พบกันตีห้าครึ่งเวลาใหม่นะคะ อยู่กับดิฉันจินนี่นิชารีพัฒน์ทองค่ะ และพี่เพชรหอม
และ สุคนเพชรผลประดิษฐานนท์นะคะ รวมถึงล่ามภาษามือของเราวันนี้คุณสุจิตราพินประพัฒน์ด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ อยู่กับจินนี่นะคะ นิชารีพัฒน์ทอง และคุณบัวบัวบูชาปุณนันท์ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะล่ามภาษามือของเราคุณสุจิตราผ่อนชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะตีห้าครึ่งค่ะ เช้าวันนี้อยู่กับจินนี่นะคะ นิชารีพัฒน์ทองค่ะ และคุณปุ๊กนภัสกรเสรีโรจนสิรินะคะ
ส่วนสาวลับภาษามือของเรานะคะคุณสุจิตราพิมพ์ประพัฒน์ค่ะ
สนับสนุนสนามข่าวโดย เมื่อเป็นแผล นึกถึงแบ็คเท็กซ์หลอดสีส้ม ตัวยามิวไพโรซิน เนื้อ ointment ใช้ง่าย ซี พี Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัส ศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ เช้านี้อยู่กับจินนี่ค่ะ นิชารีพัฒทองนะคะ และคุณปุกนภัสกรเสรีโรจนสิริค่ะ
ค่ะส่วนล่ามภาษามือของเรานะคะคุณสุจิตราพินประพัฒน์ค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมยามเช้ากันเช่นเคยนะคะ แล้วก็สามารถทักทายพวกเราเข้ามาได้เหมือนกัน ผ่านทาง Facebook Fanpage ซี เอช เจ็ด เอช ดี News นะคะชวนคุณผู้ชมมาคุยข่าวกับพวกเราทั้งสองคนยาวๆตลอดทั้งรายการค่ะ วันนี้เชื่อว่าช่วงเช้าเนี่ยหลายๆ คนตื่นมาอาจจะรู้สึกว่าอากาศเย็น
อืม
นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อุณหภูมิเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะ อย่างในพื้นที่เขาใหญ่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลงเช่นเดียวกัน อากาศค่อนข้างดีช่วงนี้ถือว่าเหมือนได้โปรโมชั่นแถมมานิดนึงนะคะ
ค่ะ เบาๆค่ะแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เจอร้อนแบบเลขสี่มาทักทายนะคะเอาเตรียมเรื่อง
จะร้อนอีกแล้วเหรอ
สนับสนุนสนามข่าวโดย เมื่อเป็นแผลนึกถึงแบ็คเทคหลอดสีส้ม ตัวยามิวไพโรซิน เนื้อ ointment ใช้ง่าย ซี พี Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัส ศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะอยู่กับดิฉันปุ๊กณภัสกรแล้วก็คุณเจษฎาอุปนิค่ะ
ครับส่วนล่ามภาษามือคุณศศิธรทรัพย์วัฒนไพศาลนะครับ
ค่ะทักทายทางหน้าจอแล้วก็ทักทายทางช่องทางโซเชียลด้วยนะคะ Facebook Fanpage ซี
ครับ
เอช เจ็ด เอช ดี News เข้ามาดูข่าวนะคะหรือว่าพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างในแต่ละพื้นที่มีฝนตกหรือเปล่าหรือฝุ่นอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ
ครับ วันนี้ก็ยังข่าวเข้มข้นเหมือนเดิมหลายข่าวนี้
สนับสนุนสนามข่าวโดย เมื่อเป็นแผลนึกถึงแบ็คเท็กซ์หลอดสีส้ม ตัวยามิวไพโรซิน เนื้อ ointment ใช้ง่าย งดเหล้าเข้าพรรษาเพื่ออนาคตลูก เลิกเหล้าโทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ตีห้าครึ่งค่ะ อยู่กับจินนี่นะคะ นิชารีพัฒทองค่ะ
ผมภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ครับ
และดิฉันนภัสกรเสรีโรจนสิรินะคะส่วนล่ามภาษามือของเราคุณศักดาโกมลสิงห์ค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมยามเช้าเหมือนเคยนะคะ เช้านี้ทำอะไรกันอยู่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราบ้างนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ซี เอช เจ็ด เอช ดี News นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราได้ผ่านช่องทางบักกะบูทีวีด้วยนะคะ
ค่ะหรือจะอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศเข้ามาหน่อยนะคะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยเจอฝนกันหนักหน่วงขนาดไหนโดยเฉพาะทั้งภาคตะวันออกหรือว่าภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันอ่าวไทยตอนบนเนี่ยช่วงนี้ก็คือเจอฝนหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะที่สำคัญตอนนี้ก็ต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์น้ำเหนือด้วยนะคะ